เริ่ม ไป ไม่ปักหมุดแป๊บนึง เฮ้ยมี teleport ด้วยเหรอเอ้ยใจดีจัง โอ้ my god มีอะไรแปลกๆ เราเข้าไปดูด้วยสิ โอ้ย ว้าว Amazing สุดๆ ไปเลย iPad กูแลก โอเค ขออนุญาตไม่ดูนะคะลูก ไป
風の赴くままに。
เอ้ยเครื่องกูแหลกนี่นะครับพัดลม2ตัว ถ้าแหลกก็ไม่รู้ว่าจะว่าก็แหลกมากค่ะอย่าเพิ่งฉันอยากไปสำรวจโลกกว้าง อย่าเพิ่งให้ฉันมาเล่น quest ตั้งชื่อว่าอะไรดี จบอะไรเนี่ย คืออะไร absorb เหรอ อ๋อ เป็นแบบสิงร่างแบบนี้เหรอ เย่ เฮ้ย เฮ้ย มีไดโนเสาร์ด้วย ขอแวะหน่อย ตีได้ไหม ตีไม่ได้ ถ้ามันดูจืดปะ ไม่จืดหรอก แต่ว่าแหลก ทีนี้เราจะปรับสูตรเล่นกันนะคะทุกคน อยู่ไหนคะ เอออย่าดึงหนูเข้า quest หนี ช่วยด้วย กูเจอมา2คนแล้วกูไม่เอา เฮ้ยแม่งตามกู ขอบคุณค่ะ เอ้ยนี่ใครเนี่ย <laughs> โอ้ลามะ เอ้ยตีไม่ได้ เสียใจจัง เราเข้ามาสู่ ที่ไหนไม่รู้ แต่น่าจะรู้มากๆ โอเค เอ้ย อย่าจำเลยแก โอ้ เพลงชวนเต้น โอ้โห เย้ กว่าจะถึงฝั่งฝัน โอ้ my god โอ้โห
이렇게 멋진 경치를 봤으니 당연히 자유롭게 여행하고 싶지.
อุ้ย ตกใจ เสียงใครหล่อจัง ใช่ค่ะ เสียงคาซึฮะ ไปออกไป
괜찮아.
โคตรแม่มึง ตกเขาไป ตกเขาไป เออ ความสูง1 ล้านฟุต โอ้โห เฮ้ย ภูมิประเทศเหมือนฟอร์เทนจังวะ ฟอนเทน เตาที่ตีเสร็จแล้ว โอ้ว้าว โอ้ ฟอนเทนนี่หว่า ใช่ไหมวะ ฟอนเทนอยู่อีกฟากหนึ่ง เอาอะไรมาฟอนเทน สำรวจโลกกว้างเย่จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ อ๋อไม่ออกหรอก ไม่ออกหรอกเนาะไม่ออกหรอก เออขอบคุณค่ะ ไม่ออกหรอก โอ้ ตกใจหมด ไม่ออกหรอก